แม่เนี่ยโอ้รอรับแล้วอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะส่งทุเรียนอร่อยๆมาให้นะแม่นะ3 ลูกเดี๋ยวส่งให้เลยแม่ไปแบ่งกินในบ้านเลยนะแต่ปรากฏว่าตอนที่บริษัทขนส่งเนี่ยมาส่งที่บ้านเอ๊ะทำไมมันมีแค่2 ลูกอีกลูกหนึ่งหายไปไหนล่ะโอ้เป็นคำถามเลยครับเพราะว่าคือไอ้กล่องที่ส่งมาเนี่ยมันเป็นรูโหว่ด้วยล่ะสิอันนี้จะจับมือใครดมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไปเอามีดมาวิ่ง
เครียด
อ้าวทำไมเหลือ2 ลูก อ้าวไอ้ทุเรียนเหลือ2 ลูก
ใครเงี้ยเรียนกู
แล้วใครเงี้ยอ่ะ อ้าว
ขัวกลับมานี่ก่อน
แม่และกล่องก็นะพัสดุคุ้นๆด้วย <laughs> สีเหลืองด้วย โอ้ยตายแล้วนี่ต้องไปหาคำตอบให้เขาหน่อยนะว่าทำไมมันเป็นรูโหว่แบบนี้อ่ะกล่องใส่พัสดุอ่ะ โอ้แล้วทุเรียนอ่ะลูกสาวส่งมาให้แม่3 ลูก มันหายไปลูกหนึ่งเหลือแค่2 ลูกเท่านั้นเองครับ คือตอนนั้นน่ะพี่สาวน้องสาวที่อยู่ในบ้านเดียวกับแม่นะก็ให้น้องไปหยิบมีดมากะว่าจะมาปอกทุเรียนแล้วนะก็มองเห็นความผิดปกติว่าเอ๊ะทำไมกล่องมันเป็นรูโหว่แบบนี้นะครับ ยังไม่ได้เปิดกล่องก็เห็นด้านข้างเนี่ยเป็นรูโบใหญ่เลยนะครับ ก็พยายาม ตะโกนเรียกคนที่ส่งพัสดุเมื่อกี้นี้บอกว่าพี่พี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปทุเรียนมันหายไปไหนลูกนึงอ่ะ แต่ไม่ทัน รถขนส่งพัสดุเนี่ยออกไปเรียบร้อยแล้วครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเขากาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ไปพูดคุยกับยายเปียหน่อยละกัน ยายเปียบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวโทรมาบอกว่าจะส่งทุเรียนอร่อยๆจากปราจีนมาให้กิน3 ลูก ลูกสาวบอกแม่รอรับได้เลยอร่อยชัวร์ล็อตนี้นะ พอพัสดุมาถึงเนี่ยนะครับ ลูกๆที่อยู่บ้านเดียวกันก็ไปรับแทน แล้วก็เห็นทุเรียนมันหายไป1 ลูกเลยรีบโทรมาบอกแม่ครับ ทีนี้พอโทรไปถามคนส่งพัสดุเขาตอบกลับมาแบบนี้ว่าตอนผมเนี่ยมาส่งพัสดุให้กับบ้านคุณยายอ่ะ กล่องมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว ตัวเขาก็มีหน้าที่แค่นำส่งเท่านั้นเองไม่รู้เหมือนกันว่าทุเรียนมันหายไปได้ยังไงครับ
โวยวายไงไอ้คนโตก็อ้าวทำไมมีแค่สองลูก ยายโทรหายายเลยยายบอกเขาส่งมากี่ลูกบอก3 ลูกอ้าวมีแค่2 ลูกร้อยแกะก็ว่าอย่างงี้ ก็เลยโทรหาคนมาส่งอ่ะเมื่อวานเนี้ยก็โทรหาเขาเขาบอกว่า มันเป็นมานอย่างนั้นอยู่แล้วโทรหาคนมาส่งเมื่อวานเนี้ยนะต่อไปนี้สมควรให้รับผิดชอบหน่อยทำอะไรอ่ะให้สะเพร่า สมควรทำให้ดีๆ อย่าทำสะเพร่าอย่างนี้อีกกับใครอีกก็ว่า
ลูกสาวยายเปียครับก็บอกว่า แม้ว่าราคาทุเรียนมันอาจจะไม่ได้แพงอะไรมากมายแต่พอเจอแบบนี้มันเสียความรู้สึกนะแล้วก็อาจจะเสียชื่อบริษัทขนส่งด้วยนี่ เราก็ไม่ได้เบลอเขาเลยนะนี่เห็นชัดเลย <laughs> คือเดี๋ยวให้ทางบริษัทขนส่งนี้ออกมาชี้แจงแล้วกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นคิดว่าน่าจะพอตรวจสอบได้แหละว่ามันเกิดขึ้นในช่วงไหนนะครับ บอกว่าอยากให้ทางบริษัทเนี่ยออกมารับผิดชอบมากกว่านี้นะครับแล้วก็ขออย่าให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับลูกค้าคนอื่นอีกนะ คือแต่เขาก็ยังไม่เข็ดนะเขาบอกว่าอ่ะรอบนี้ทุเรียนเดี๋ยวลองดูซิว่ารอบหน้าให้พี่สาวส่งมังคุดมาดูว่ามังคุดจะอยู่ครบไหม
<laughs> กล่องคุ้นๆเนาะ
นะ
<laughs> ไม่ใช่ Thunder Express อะ
ไม่ใช่แต่ก็คือเขาก็อ้างอิงเรื่อง ของสงครามส่งด่วนมาจากบริษัทขนส่งชื่อนี้นี่แหละนะ สีเหลืองสีเหลือง
<laughs> เขา Thunder Express <laughs> มีฟ้าสายฟ้าคาดอยู่เนาะ